ว่างอยู่แล้วในสรรพสิ่ง ความคิดไม่ว่าจะดูเหมือนจริงจัง รุนแรงแค่ไหน ก็แค่ความคิด มันจะดับไปในที่สุด สู่ความว่าง เมื่อเราตระหนักในธรรมชาติดั้งเดิมของจิต ความคิดเหล่านี้ก็เกิดและดับอยู่ตลอดเวลา จะหลอกเราไม่ได้อีกต่อไป เหมือนกับก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้น คงรูปอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็สลายตัวไป ในท้องฟ้าที่ว่างเปล่า เช่นเดียวกับความคิดที่เกิดขึ้นด้วยโมหะ ตั้งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ดับไปในความว่างของจิต ทว่าในความจริงแล้วไม่มีอะไรเลย ที่ได้เกิดขึ้นมา เดิมแท้เดิมทีไม่มีสิ่งไหนเกิดดับ มีแต่โมหะ เป็นขณะขณะความหลงผิด ที่มีเราหลงไปเป็นเจ้าของแต่ละขณะ ชีวิตมีอยู่ได้ก็แค่ขณะขณะหลงเยอะ ก็เป็นชาติสืบต่อต่อไป จิตมันฝึกไม่ได้หรอก กายก็สั่งมันไม่ได้ ไม่สร้างอุปทานเพิ่ม ไม่หลงไปเพิ่ม ไปลด ไปกำจัด และคลายความหลงยึดว่า รูปนามนี้เป็นของเรา ธรรมะไม่ใช่นอก ไม่ใช่ใน อย่าส่งจิตออกนอก แต่ให้มาเห็นใน หลบอยู่ใน คิดว่านอก คิดว่าใน หรือรู้ว่านอก หรือรู้ว่าใน มันก็ยังเป็นแค่สิ่งที่ไปรู้ และสิ่งที่ไปเห็น ก็เป็นแค่ธรรมคู่ ก็มีผู้เห็น ผู้ตัดสิน ก็มีผู้เกิด ผู้ดับ ไม่ใช่กาย ไม่ใช่จิต ไม่ใช่สติ ไม่ใช่สมาธิ ไม่ใช่ปัญญา ไม่ใช่บารมี ไม่ใช่ศรัทธาใดๆ ไม่ใช่ขาว ไม่ใช่ดำ ไม่ใช่ที่รู้เรื่อง หรือไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ความหมายหลังการเห็น และที่รู้สึกได้ แม้หนึ่งเดียว ความว่าง นิพพาน อรหันต์ ก็เป็นหลงยึด สมมุติบัญญัติ หลงแค่ชื่อ ผู้พ้นจากสมมุติแล้ว คำเหล่านี้ล้วนไร้สาระ คิดว่าใช่ คิดว่าเป็น คิดว่าถูกแล้ว จบแล้ว ก็เป็นเพียงการคิดเอาเอง หลงมีเป็นอะไรซะแล้ว สิ่งที่แยกได้ เอ่ยได้ ไม่ใช่ธรรม ทุกสิ่งที่ก่อนจะแบ่งแยก และล้วนมีในที่แบ่งแยก ไร้ปัจจุบัน ไร้สมมุติบัญญัติ ให้อ่านเล่นๆ สิ่งนี้ไม่ใช่ปัญญา และความรู้ เมื่อไรใครอ่านแล้ว ไม่ต้องการแม้นปัญญา ไม่ต้องการแม้นความเข้าใจ หรือไม่เข้าใจ ก็เห็นความเป็นจริงนี่เอง ที่ไร้อุปทานใดๆ มาบดบัง แค่เอื้อมก็ยังไกลเกินไป ความจริงแท้อันสมบูรณ์อยู่ตรงหน้าแล้ว ตื่นรู้ทันทีอย่างฉับพลัน ฉับพลันเป็นอย่างไร ไม่เพ่ง ไม่ข่มกด และไม่เผลอ ไม่พัก และไม่เพลียน ไม่ต้องกำหนด ไม่มีรูปแบบ ไม่ได้ใช้ความคิด รู้อย่างเรียบง่าย รู้ตามความเป็นจริง รู้ได้เอง ที่มีอยู่ตลอดเวลา พ้นไปจากความพยายาม จะว่างและสว่างแผ่ไพศาลเอง เป็นมหาสติที่อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยมหากรุณา ที่ขับเคลื่อนเป็นโพธิจิต สู่สังสารวัฏ นี่คือพุทธะในใจเธอ สมบูรณ์พร้อมในตัวเอง เมื่อใดที่แสงภายใน ฉาดฉายส่องประกายออกมา เมื่อนั้นเธอไม่จำเป็นต้องอ้างอิง แสงอื่นๆจากภายนอกอีกต่อไป ความมืดจะต้องสลายหายไปเอง แสงและพลังงานไม่เคยสูญสลายไปไหน เพียงเปลี่ยนสถานะไปตามบทบาทหน้าที่ ตัวมาสเตอร์คงอยู่ แต่แบ่งพลังงานย่อย ลงมาทำหน้าที่บทบาท และแรงเคลื่อนของพลังงานเดิม ว่างที่อิสระ ไร้การกำหนด ไม่ต้องทำใจเป็นกลาง หรือต้องทำใจ ถ้าทำใจ ทุกคนมันเอียงทันที มันกลางเอง ธรรมชาติมันไม่ได้บอกอะไร เรามีเพียงปรากฏการณ์ต่างผ่านไปเอง โดยไม่มีหน้าที่ใดๆ ไม่มีบท ไม่ติดใจ ไม่ข้องคาใจ หรือซ่อนในสิ่งใดๆ มันก็สลายเองตลอดตลอด จนผู้เห็นและสิ่งถูกเห็น มันก็อนิจจังสลายไปเอง เมื่อเราไม่หลงมายา ไม่สร้างมายาซะเอง ก็ไม่มีอะไรเกิด ก็ไม่มีอะไรตาย เมื่อไม่มีสิ่งใดดี ก็ไม่มีสิ่งใดเลว สิ่งใดที่เธอไม่เคยมี เธอก็จะไม่มีวันสูญเสีย สิ่งใดที่เธอไม่เห็น มันก็จะไม่หายไป สิ่งใดที่ไม่อาจเพิ่มขึ้น มันก็ไม่อาจลดลง ความว่างที่แท้จริง คือไม่มีผู้บอกว่า ว่าง สัทธรรมปุณฑริกสูตร ในอวตังสกสูตร เราพบคำกล่าวว่า กฎหนึ่งคือ การมิได้เกิดขึ้น กฎหนึ่งคือ การมิได้ดับ